เกาหลีใต้ออกมาประกาศนะคะว่ากรุงโซลจะต้องติดอันดับท็อป สิบ เมืองที่มีอากาศสะอาดที่สุดในโลกให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ และดูเหมือนว่าแนวโน้มเขาน่าจะทำได้ด้วยนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวเลขเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา กรุงโซลเฉลี่ยแล้วมีค่า PM สองจุดห้า อยู่ที่ สิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สะอาดมาก เขามีวันที่อากาศดี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วัน มีวันที่อากาศแย่ สามสิบเอ็ด วัน เป็นไปได้ยังไง ถ้าจำได้ตอนปี สองพันเก้า อ่ะ โซลยังคงติดอันดับเป็นเมืองที่มีอากาศย่ำแย่ที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้เลย แล้วเข้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เกาหลีใต้บอกว่าการแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ต้องเริ่มเลยค่ะ ต้องไม่ช้า เพราะมันต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ใช้ระยะเวลา ดังนั้นเกาหลีใต้ไหวตัวทันตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เขาคิดโครงการขึ้นมาชื่อว่า Clear Seoul นะคะ ตั้งเป้าเอาไว้ว่า สองพันสิบ จะแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ให้ได้ ขนาดอย่างนั้นน่ะยังใช้เวลาเกินออกมาเลยค่ะ พูดถึงค่า PM สองจุดห้า กันก่อน องค์การอนามัยโลกได้ประกาศค่าความปลอดภัยมาตรฐานของ PM สองจุดห้า เอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มีการปรับลดลงมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เหลือ สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สะอาดขึ้นไปอีกอ่ะ ส่วนประเทศไทยของเรากรมควบคุมมลพิษประกาศเอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ สูงหน่อยจนกระทั่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เลยว่า เอ๊ะ มันปลอดภัยหรือเปล่า ดับเบิลยู เอช โอ เขาน้อยกว่าเราตั้งเยอะ ที่สุดแล้ว สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาไทยเราก็ปรับเกณฑ์ลดลงมานะคะ เหลืออยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ เกาหลีใต้นั้นใช้เกณฑ์อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกาหลีใต้เอาจริงเอาจังมากๆ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องของ PM สองจุดห้า อย่างแรกเลย เขาหาสาเหตุให้ได้ก่อนค่ะ สาม สาเหตุหลักๆสำคัญที่ทำให้เกิด PM สองจุดห้า ก็คือ หนึ่ง การเผาไหม้ของถ่านหิน สอง ควันเสียจากท่อรถยนต์เนี่ยแหละค่ะบนท้องถนน และ สาม มาจากเพื่อนบ้าน ถ้าไปดูเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ PM สองจุดห้า เกิดขึ้นจากกรุงโซลเมืองหลวงเนี่ยแหละค่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นจากรอบๆกรุงโซล และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพัดพามาจากจีนผ่านมองโกเลียมา แก้ไปทีละข้อ ข้อแรกคือเรื่องของถ่านหิน เกาหลีใต้ก็ประกาศปิดโรงงานที่ใช้พลังงานถ่านหินเก่าๆให้หมดเลย รวมไปถึงลดกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานถ่านหินลงด้วย ข้อที่สองก็คือประเทศเพื่อนบ้าน เกาหลีใต้บอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์กับจีนสำคัญมากๆในการร่วมมือกันแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ทุกปีตอนนี้เขามีการประชุมร่วมกัน เกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น ประชุมร่วมกันเพื่อที่จะแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ด้วยกันค่ะ อย่างที่สามก็คือปัญหาจากควันรถหรือว่าท่อไอเสียค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือการจำกัดปริมาณรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนน เกาหลีใต้มีการจัดหมวดหมู่หรือว่าจัดเกรดรถยนต์อยู่ ห้า เกรดด้วยกัน เกรดที่ห้าก็คือเกรดล่างสุดเลยค่ะ เป็นรถขนาดเล็กขนาดกลางที่ใช้พวกดีเซลตั้งแต่ปีก่อน สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า หรือว่าถ้าเป็นรถขนาดใหญ่ก็จะเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตั้งแต่รุ่นก่อน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะคะ รถเหล่านี้เขาไปศึกษามาแล้วว่าปล่อยมลพิษมากกว่าครึ่งหนึ่งที่อยู่บนท้องถนนทั้งหมด ทั้งหมดนี้มี หกแสนหนึ่งหมื่น คันนะคะ รถเกรดห้าเนี่ย ดังนั้นเกาหลีใต้ก็ออกมาตรการมาเลยว่ารถเกรดห้าวิ่งไม่ได้ในช่วงธันวาคม มกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม สี่ เดือน รถเกรดห้าจะไม่สามารถวิ่งได้ในใจกลางกรุงโซล ตั้งแต่ หกโมงจนถึง สามทุ่ม ยกเว้นวันหยุดราชการ มาตรการเข้มมาก เอ๊ะ ฟังแบบนี้แล้วมันไม่แฟร์หรือเปล่า แล้วถ้าเราเป็นคนยากจนเราไม่มีที่จะไปซื้อรถใหม่ได้อะเรายังคงต้องใช้รถเก่าทำยังไงเกาหลีใต้อนุโลมให้เพียงแต่คุณจะต้องไปติดตั้งเครื่องอุปกรณ์ในการกรองฝุ่นไอเสียนั่นเองนะคะ คุณก็จะสามารถสามารถนำรถมาวิ่งได้ในใจกลางกรุงโซล ซึ่งเขาจัดว่าเป็น Green Transport Zone นั่นเองค่ะ ผลหลังจากที่มีการใช้มาตรการนี้วัดผลกัน ห้า ปีให้หลัง ความเข้มข้นของฝุ่นลดลงไปถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็ work เหมือนกันนะคะ และไม่ใช่แค่รถของประชาชนเท่านั้น เกาหลีใต้บังคับรถของข้าราชการด้วยค่ะ ลดจำนวนรถของข้าราชการลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถสาธารณะที่ใช้ขนส่งทั่วๆไปก็เปลี่ยนค่ะ นำมาใช้ก๊าซธรรมชาติ รวมไปถึงการปิดลานจอดรถของหน่วยงานรัฐด้วย เพื่อที่จะผลักดันให้ผู้คนนั้นหันมาใช้การโดยสารรถสาธารณะกันมากขึ้น สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเขาติดเครื่องฟอกอากาศให้เต็มที่เลย ส่วนไซต์ก่อสร้างก็ไปเข้มงวดกับพวกเครื่องจักรประเภทเก่าๆอะค่ะ ที่มันอาจจะปล่อยไอเสียออกมา คือทำทุกด้านและทำเป็นขั้นเป็นตอน ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดตอนนี้เกาหลีใต้ไม่ได้ใช้ Clear Seoul แล้วนะคะ เข้าไปอีกขั้นแล้ว ชื่อว่า Clearer Seoul สองพันสามสิบ ทุ่มงบประมาณไป สองจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อที่จะมุ่งหน้าเดินไปสู่ค่าเฉลี่ย PM สองจุดห้า ที่ สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ประกาศเอาไว้เลยว่าวันหนึ่งข้างหน้ากรุงโซลจะต้องติดอันดับเป็นเมืองที่มีอากาศสะอาดที่สุดในโลก หนึ่งในเกณฑ์เหล่านั้นที่จะขยับกันต่อไปก็คือรถเกรดสี่ก็จะเริ่มมีการจำกัดการใช้งานแล้ว นั่นก็คือรถดีเซลจะต้องหมดไปจากประเทศเกาหลีใต้ไม่ใช้แล้วภายในปี สองพันสามสิบ รวมไปถึงรถบัส ไรเดอร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นรถบรรทุกก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็นรถพลังงานไฟฟ้าแล้ว เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เราอยากเห็นการแก้ไขแบบค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลาหน่อยก็ได้ และเราก็อยากเห็นการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในชาตินะคะ เพื่อที่จะร่วมกันแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ที่เป็นมากกว่าฤดูกาลฝุ่นค่ะ